และคู่รักที่ต้องกลับบ้านไปก่อนคือ จะเป็นคู่ไหนครับคุณผู้ชมครับ กรรมการของเราจะมีเกณฑ์การตัดสินที่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้นนะฮะเรื่องการแสดงบนเวทีเรื่องของเสน่ห์และเรื่องราวความรักครับ สองคู่เท่านั้นครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอบนี้ร้องดีทั้ง3ท่านและคู่ที่ต้องกลับบ้านไปคือ 3 2 1 จริงๆมันดีขนาดเนี้ยมันวัดยังไงอะมาตูม
ตุ้มยอมรับว่าทุกคนอ่ะสามคนสุดท้ายวันนี้เนื้อเสียงเขาอะไรการร้องของเขาเทคนิคเขาอ่ะคือแต่ละคนโดดเด่นตามสไตล์ของตัวเองเลยแต่อยากวัดในเรื่องของพลังรักมากกว่าว่าในบทเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยคุณอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกความรักที่คุณฝ่าฟันกันมาด้วยแบบใดบ้างมากกว่า
เยี่ยมยอดครับมาตูมครับขอแสดงความยินดีกับคู่รักสองคู่ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณตะแล้วก็น้องแอนนะครับ แต่วันนี้ที่สำคัญมากเลยว่าเรื่องราวความรักของคุณสองคนนั้นน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ผมไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามันน่ารักจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงครับตะ
ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้มากกว่าตอนที่ยังไม่มีลูกด้วยซ้ำ
ก็ตั้งแต่ก่อนที่พ่อแอนจะเสียชีวิตอะค่ะ เขาได้เจอพ่อแอน แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เขาจะดูแลเราให้ดีกว่าชีวิตเขาอีกแล้วเขาก็ทำได้ พอเรามีลูกลูกตื่นกลางคืนตีสองตีสี่ที่เราแบบมาปั๊มนมเขาก็จะตื่นขึ้นมามาอดนอนพร้อมเรามาช่วยแบบอ่ะเดี๋ยวพาลูกเลอนะเธออยากพักไหมเธอไปพักก่อนนะคือเขาเป็น partner ที่ดีมากในการดูแลลูกเราก็เชื่อว่าเขาจะเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกได้
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเขาคือสั้นๆง่ายๆเลยคือ ผมเนี่ยจะเป็นพ่อให้ลูกของผมภูมิใจให้เขาสบายใจได้
โอ้
เยี่ยมยอดมากเลยครับวันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะคุณ
โอ้ครับ
ถือเป็นการลงทุนที่เยี่ยมยอดวันนี้มีเงินรางวัลกลับบ้าน 10,000
เห็นไหมยังดีนะที่เผื่อไว้
เป็นการลงทุนครั้งสุดท้าย สรุปเงินลงทุนครับคู่ของพี่แนทพี่เขตเหลือเงินลงทุน 17,000 และคู่ของพี่พากุ้งและน้องชะเอมครับเหลือเงินลงทุน 18,000 รอบนี้ครับเราจะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่รับการโหวตจากรอบที่แล้ว น้อยที่สุดนะครับนั่นก็คือคู่ของ พี่พลากุ้งและน้องชะเอมครับ ไม่เป็นไรเนี่ยพี่
อะไรฮะ
อะไรนะ
ผมเลือกใช่ไหม
ก็นอนสักตื่นก่อนแล้วค่อยเลือกก็ได้ ก็เลือกเลยสิ
โอเค ผมขอเลือกเพลง ท่าครับผม
ถ้า พี่รอบนี้ขอแบบจัดเต็มเลยไหม
ได้ครับผม
รอบที่แล้วเมื่อกี้เขาโหวตน้อยเขาอาจจะไม่เห็นไอ้ท่าพี่อย่างเงี้ยแต่รอบนี้ขอท่าแบบ
เดี๋ยวมาแบบไมเคิลบูเบเลยเดี๋ยวแบบเต็มเวทีเลย
โอเคเอาตามนั้นเลย การลงทุนรอบสุดท้ายครับน้องมะตูมครับมา
อยู่แล้วสำหรับมะตูมคือเราเอาหัวใจนำทางเอาผู้ชายนำชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้ยังไงก็ต้อง all in ใส่ไปให้หมดเพราะว่าถ้าเกิดมันได้มัน double กลับบ้านแน่ ต่อให้เราไม่มีอะไรกลับบ้านไปเลยแต่อย่างน้อยอ่ะเราได้ศักดิ์ศรีความภูมิใจในการเป็นภรรยาของเขาที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น all in เท่านั้นค่ะลูกสาวแม่
คาริสาคะ
ค่ะ
จะมีอะไรแบบคำแนะนำที่มันฉีกออกมาไหม
คือหนูไม่ตั้งใจฉีกแต่หนูแค่คิดต่างหนูแค่รู้สึกว่าพี่พากุ้งร้องเพลงเพราะแต่มันไม่ได้ซื้อใจกรรมการหนูรู้สึกว่าตอนนี้พี่เขตซื้อใจทุกคนไปหมดแล้ว
ดูตรงนู้นดิยิ้มกันเลยเป็นละนาว
หนูถ้าเป็นหนูเป็นพี่นัทหนูจะออินแต่ถ้าหนูเป็นพี่ชะเอมหนูจะแบ่งเพราะอย่างน้อยก็เอาเงินกลับบ้าน
คณิสาดูเหมือนฉลาดมาก
เห็นว่าน้องเป็นคนฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะดูไม่ค่อยออกเลย
อยากออกอีกรอบเหรอพี่ตูม
งั้นก่อนที่จะเริ่มตูมรู้สึกว่าคาริสาเนี่ยยังไงก็เทไปทางพี่ภากุ้งฮะเพราะว่าเป็นสเปคของคาริสา อันนี้ไม่ได้บิวนะชะเอมเขาตั้งใจแต่งตัวมาเหมือนคู่พวกเธอหรือเปล่า
บิวอยู่ประตู บิวเต็มที่เลยเมื่อกี้ โอ้โห
ทำไมอยู่ถึงมาใส่สีเดียวกันคุณต้องการเป็นแบบสอดแทรกอะไรในสังคมของพวกเขาเหรอคะ
แค่ชอบการเป็นเมียน้อยทำไมหรอ
นั่งลงค่ะเอาโอเคขอบคุณที่ปรึกษาครับตามนั้นเลยรอบนี้เราจะให้ลงทุนพร้อมกันอย่าลืมนะรอบนี้ถ้าอยากได้คูณ2จัดเต็มไปเลยพร้อมไหมครับ30 วินาทีจับเวลามาเลย
อเอ็นแม่อเอ็นอเอ็นไปเลย
ไปเลย
อเอ็นไปเลย
20 วินาทีพี่เขตไม่มองแล้วเฮ้ยพี่นัทมาก่อนแล้วน้องเจว่าไง10 วินาทีสุดท้ายครับเฮ้ยมาแล้วเอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
ตลอดเลย
เฮ้ย
ลด
จริงปะเนี่ย
ออิน
2 1เดี๋ยวก่อน
เลิศออินกับผัวชาวบ้านไปเลย
ตั้งแต่ทำรายการมา ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อะไรอะอะไรอะ
เขาอะลงทุนคนอื่นที่ไม่ใช่ผัวตัวเองเยอะมากซึ่งของพี่ไม่เรียกว่าการกระจายไม่เรียกว่าการลงทุนเรียกว่าสินน้ำใจ น้องชะเอมคะถือว่าน้องฟังคลิสานะเนี่ย
รักส่วนรักเงินส่วนเงินนะ
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าคือไม่เข้าใจอันนี้คือเงินทุนหรือเงินทอนนะ
ลงทุนเท่าไหร่คะ
ของพี่ผ้า 3,000 ค่ะ แต่ของพี่เขต 15,000 ค่ะ
นี่ โอเคมาไม่งั้น ก่อนที่ไปฟังเพลงเพราะๆ เขามีจดหมายความในใจให้กันด้วย พี่แนทครับเชิญครับ
โอ้ต้องบอกว่าเขินมากเพราะว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมาพูดในที่สาธารณะแบบนี้นานครั้งสุดท้ายก็น่าจะตอนแต่งงาน
ค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆอย่างค่ะที่รักทำให้กับเขาให้กับครอบครัวนะคะ รู้ว่า หลายๆครั้งก็คือเหนื่อยมากแล้วเราสองคนเราก็จับมือผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบาก ที่มันแย่มากๆมาด้วยกัน
จะร้องนะอย่าบิ้ว
โอ้ยร้องแล้ว
ไม่ว่าจะยากเย็นไม่ว่าคนทั้งโลกนี้จะหันหลังให้เขายังไงสิ่งที่เขามั่นใจคือที่รักไม่มีวันปล่อยมือเขาแน่นอน ก็
โอ้
อยากให้เขากอดกันนะ
โอ้ยพี่เขตร้องไห้ไม่เคยพี่เขตร้องไห้อ่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ เขาก็จะอยู่ข้างๆที่รักเสมอแล้วก็ ไม่ว่ายังไงเราสองคนจะจับมือกันไปอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
พี่เขตครับ เคยมีโอกาสได้คุยกันเรื่องนี้บ้างไหมฮะ
คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีครับมันผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยสิคือจริงๆอ่ะ สามีภรรยากันมองหน้ากันอ่ะมันรู้หมดอ่ะมันคิดแล้วมันเหมือนสะกิดอ่ะมันถึงบอกว่าอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวร้องอะไรเงี้ย รู้สึกดีใจครับรู้สึกภูมิใจที่มีภรรยาคนนี้แล้วก็ happy มีความสุขในทุกวันเหมือนกันดีใจที่มีเขาอยู่ข้างๆตลอดเวลาครับครับ
เชมคะ หนูคิดถูกแล้วที่ลงทุนทางนี้ค่ะ เชิญค่ะต่อ
ก็อยากขอบคุณ พี่พาด้วยนะที่อยู่กันมาตั้ง4 ปีแล้ว มีช่วงเวลาทั้งแบบเจอทั้งดราม่าเจอทั้งความสุขสมหวังมาด้วยกันก็ อยากขอบคุณที่ ยังจับมือกันไหว ความรักอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนคู่อื่นๆแต่ว่า ในแบบของเราก็มีความสุขแล้วก็รักนะคะจับมือไปด้วยกันตลอดไป
ก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้หวือหวาอย่างที่เชเอมบอกผมก็ชอบแบบนี้ผมว่าโลกมันหมุนมาให้เราเจอกันจริงๆคือเชเอมก็เป็นคนแบบที่ผมตามหาเหมือนกันก็คือ เราอยู่ตรงกลางไปกันเรื่อยๆไปกันแบบสบายๆไม่ได้หวือหวาแต่ว่า อยู่ตลอดไปครับ
เอาละครับ ได้เวลาแล้วครับที่จะไปฟังเพลงเพลงนี้กันนั่นคือเพลง ท่าครับเชิญ
ถ้าขับรถไปไม่มีเสียงเพลง ถ้าห่มผ้าเองแล้วมันไม่หนาว
ถ้าก่อนเข้านอนไม่ต้องมองดาว ถ้าหากข้าวของไม่กองอย่างนั้น
ถ้าไม่อ่านรายชื่อเมนูอาหาร ถ้าไม่ผ่านมุมเดิมที่ดูหนังสือ
ถ้าไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ้าเช็ดมือ ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้
ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง
ฉันก็คงลืมเธอสักที
ถ้าหากทุกคืนไม่มีแสงไฟ ถ้าหากหัวใจแข็งเป็นก้อนหิน
ถ้าสนามบินไม่มีเครื่องบิน ถ้าหยุดสิ้นปีไม่มีอีกแล้ว
ถ้าไปเปิดดูรูปที่ไปเที่ยวกัน ถ้าไม่เจอรายการโปรดในทีวี
ถ้าไม่เปิดดูหนังเรื่องเดิมที่ดู ทุกที ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป
ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้
ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้
ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร
ฉันก็คงลืมเธอสักที
สุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามจริงพี่เขตปกติเคยร้องเพลงนี้ไหมฮะ
ครั้งแรกครับ
นี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
นี่ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกจริงๆ
โอ้โห
เพราะอะไรถึงลงฝั่งเขาเยอะขนาดนี้เพราะอะไร อยากรู้จริงๆเลยลำบากใจเลยเนี่ย
พี่เขต born to be พระเอกมากเลยอะ
ใช่
อ่ะโอเคมาสเลปครับน้องแบงค์ครับ
ตัวพี่เขตก่อนเลยนะผมพูดตรงว่าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบเสือซ่อนเล็บอะ มาแบบนิ่มๆนะแต่อย่าให้พลาดนะเขาแบบจะขโมยทุกความสนใจจากทุกคนอยู่ที่ตัวเขาเลย
อันนี้พูดเรื่องเพลงหรือเรื่องผู้หญิงครับหรือเรื่องอะไร
ว่าแล้วเลยอ่ะซีเล่นแน่เลยอ่ะ
ก็ไม่รู้
ผมไม่ได้พูดอะไรนะพี่ซีเขาชง
ก็ถามเฉยๆก็แบงก์ก็บอกไปเลยว่าเรื่องเพลงครับพี่
เรื่องร้องเพลงจริงๆครับพอร้องเพลงออกมาคือเขายังมีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วตรงนู้นอ่ะกรี๊ดกราดอะไรไม่รู้อะไรมากมายอ่ะบวชใครเนี่ย ไม่บอก
โอ้ไม่ต้องบอกหรอกจริงๆอ่ะไม่ต้องไปถามฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้จริงๆกลับได้แล้วนะจริงๆอ่ะ
เอางี้แล้วกันตูมจะไม่ไปพูดจาทำร้ายความรู้สึกใคร
ดีกว่าค่ะ
ขอคอมเมนต์ตามเนื้อผ้าละกัน
โอเค
คือพี่เขตเนี่ยเหมือนเสียงสวรรค์สร้าง ประโยคแรกที่เปล่งออกมาเนี่ยเขาบดบังบุคคลทั่วไปทั้งหมด
โอ
ตูมจะไม่ได้ว่าใครนะฮะยังไม่ได้บอกให้ใครเปรียบเทียบ
้ ไม่ว่าค่ะไม่ว่า ไม่ควรด้วยไม่ควรค่ะไปต่อ
วินาทีที่พี่เขตร้องมาเนี่ย
ค่ะพี่ตูม
มันทำให้ตัวพี่เขตเนี่ยลอยขึ้นมาและทำให้คนอื่นมันดาวลงไปแต่ตูมจะไม่ว่า
ค่ะ
ไม่ว่าใคร
ใคร เอาเป็นว่าพี่เขตแค่หายใจยังเพราะ
ค่ะ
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 เขาคือสุดยอดของรายการในวันนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
มันโดนด่ายังไงไม่รู้เนี่ย
อ้าวโอเคคุณผู้ชมเราหยอกนะเอาจริงๆเราหยอกพี่ภาคกุ้งแหละเราหยอกพี่ภาคกุ้งเลยพี่ภาคกุ้งเขาน่ารักแน่นอนครับรอบนี้รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับให้กรรมการทั้ง29ท่านโหวตให้กับคู่รักที่ ชนะครับ
บอกเลยว่าถ้าคุณเขตเป็นผู้ชนะ คู่ของเขาเนี่ยจะได้เงินรางวัลคูณ 2 ถึง 34,000 และคู่คุณภาคกุ้ง คุณเชเอม จะได้เงินกลับบ้านถึง 15,000 แต่งานนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเหล่ากรรมการครับ ว่าจะวัดจากอะไรให้เป็นผู้ชนะ ซึ่งผลจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ